สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกระโพช่างหม้อ ตำบลดองกำเม็ด อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งครับ ห้าโมงแลง ห้าโมงแลง มาฮอดแต่โดนแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เนื่องจากง่วงนอน <laughs> ง่วงนอนแรงผมก็เลยนอนแล้วก็ตื่นมาครับ เพิ่งตื่นมาเมื่อกี้เนี่ยครับผมจัดของ ยกลังจัดของแล้วเรียบร้อยครับ กำลังสิไปอาบน้ำ ก็เลยถ่ายคลิปก่อนสิไปอาบน้ำครับผม ชื่อแปลกๆเนาะผมบ่ค่อยได้ยินชื่อบ้านจั่งซี้ บ้านกระโพช่างหม้อ ตำบลดองกำเม็ด อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ เดินทางมาสองร้อยกว่าโลครับผม ไกลเติบครับ สองร้อยห้าสิบหกสิบกิโลโดยประมาณนะครับ วันนี้ เดินทางมาจากโคราชนะครับพี่น้อง หน้าเวทีเราคืนนี้บ่ต้องห่วงครับ รถน้ำเพิ่นมาฉีดน้ำ เพิ่นย้านดินไงใส่ดังหมอลำใส่ดังพี่น้องหน้าเวทีครับ เพิ่นก็เลย รถเทศบาลเพิ่นก็เลยมาหดน้ำหน้าเวทีให้นะครับ งานมื้อนี้ตั้งอยู่ข้างโรงเรียนนะครับ เป็นทุ่งนานะครับพี่น้อง เวทีกำลังจะติดฉากนะครับ
ฝนตกเขาหด
เข้าหดเข้าหด ดีแล้วมันยังบ่ไง
แม่อีวีก็มาหดให้
มันไงมันไงก็บ่หลาย น้องโซเฟียนะครับ นั่งอยู่ทางเพิ่นกำลังสิกินน้ำ <coughs> บรรยากาศในงานตอนนี้ครับ โอ้ยเจ็บลิ้น นานเซาแท้วะ กินหยังก็ทรมานเด้ กินบ่แซ่บเจ็บลิ้น
กินยานะเพื่อว่าสิให้มันเซา
ยาอิหยังมันสิเซาเจ็บลิ้นบ่มีดอก
ใบพลูเดะ
บ่มี ไสคือว่าซื้อเฉาก๊วยมา
ซื้อมาแล้ว
นั่นเป็นแนวอื่นแล้วบ่
มันไหลลงมาไหม
เหนื่อยบ่พอ
วิโก้วิโก้ข้างหน้าครับเลี้ยวซ้ายเลยครับเราเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาก่อนครับ รถน้ำออกไปก่อน
อืม มันเป็นอิหยังนี่
เข้ามาเลี้ยวขวาก่อนเลยครับ
เห็นสีเขียวเห็นผักแล้วชื่นใจ
ไม่มีอุ้ยก็แค่รอบเดียวไม่จบ
ผักแพรวผักกะเพรา
เอาไปเรื่อยๆโยมนะ
ผัก หอมใบหม่อนหรือสะระแหน่
ลอยขึ้นไปแล้ว อาลาสลับตอนนี้ก็ดูสถานการณ์สถานที่ต่างๆดู เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ อีกประมาณไม่เกินสามสิบนาที แต่มาจาก
แค่สายตามองค่าดองบ่ตกดอกหล้า ยามอ้ายมองมาเจ้าอย่าคิดด่าในใจ อ้ายรู้อยู่ดอกว่าบุญบ่ฮอดสามวัย คอยห้ามหัวใจ
ขอบคุณมาก
แต่บ่อยากห้ามสายตา
ขอบคุณมาก ก็ถือมะนาวมาด้วยก็บอกว่าน้ำร้อน
ตื่นสายจักหน่อยครับ ก็เลยมาช้า
แต่แบบเฉยๆนะขอบคุณจริงๆนะโยมนะ
น้องแบมกับ แม่ปิยพรเลามาอาบก่อนแล้วพี่น้อง
อ่ะวางไว้ตรงนั้นเลยจ้ะเออเอาตัวเก่าไป
รู้อยู่
อาลาสลับตอนนี้ท่านพระครูครับน้ำมะนาวครับดูสีหน้าท่านแล้วเปรี้ยว นิมนต์นะครับ
ห้านาทีกว่า
ตอนนี้ก็โยมหลายๆท่านเนาะกำลังร่วมด้วยช่วยกัน
ถ้ามันว่างเขาไปอาบ ตอนกลับไปแล้วค่อยถ่ายต่อ
พอดีได้ค้างเต็นท์นิดหนึ่งนะ
เขาไปอาบติล่ะ
ว่างสองห้อง
โยมแต่กี้ตอนกลางวันร้อนมาก
เออเขาไปอาบ
อาจจะเลยขึ้นไปเอาหอลงหมอนนิดหนึ่งไม่รู้หลับตอนไหน ก็อนุโมทนา
อ๋อ
ตอนนี้ก็ได้กำลังแล้วโยมที่เดินผ่านไปเดินมาท่านไหนที่ยังไม่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลก็เจริญพรโยม
นี่ในวัด งานเป็นงานวัดนะครับ
ขอบคุณทุกฝ่าย ดูในศาลาแล้วก็เรียบร้อยนะโยมเนาะ
มีโรงทานพร้อมครับพี่น้อง
เรียบร้อยทุกอย่างเลย ก็ขออนุโมทนาสาธุการทุกท่านเลย ตอนนี้ทยอยก็มาเรื่อยๆนะสำหรับ ญาติโยมที่ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงท่านใดต้องการซื้อตั๋วซื้อที่กองอำนวยการก่อนได้เลยนะโยมนะ ส่วนหนึ่งไม่ได้ทิ้งเอาไว้มั่งบอก ไม่มีตรงนี้เนาะ นึกว่ามีเหลือมั่ง หมดยัง
ศาลาใหม่บ่หรืออิหยัง
เอาไปโน้นหมดเลยนะ <laughs> ไม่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 เหลือไว้ตรงนี้บ้างเนาะ
สวยงามสวยงาม กำลังก่อสร้างนะครับ
เอาดังนั้นก็สำหรับท่านใดที่ต้องการซื้อตั๋ว เข้าชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ไปซื้อตั๋วได้ที่ เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งร้อย ยี่สิบนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะโยมนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วทำไมจะยี่สิบอะไรนานจัง
พี่น้องคือสิได้ยินเนาะ
งั้นก็ฝากทุกท่านนะจับมือลูกจูงมือหลาน
บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบมีทุก ทุกชนชั้นบ่โยมตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่เนาะจะไม่มีบัตรเด็กบัตรผู้ใหญ่เนาะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอย่าลืมเด้อพี่น้อง
เท่ากันหมดเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะโยมนะ
คืนนี้นะครับมารับชมกันเยอะนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่าเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนว่าเด็กเท่านั้นผู้ใหญ่เท่านี้นะ
ฝากพี่น้องไว้นำครับผม
ฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานสู้ผู้สู้คนนะครับ
เด็กหกสิบ ประกาศได้นะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์
อ่ะร้อยยี่สิบนะโยมนะ ร้อยยี่สิบไม่กล้าประกาศเดี๋ยวผิด
นะครับ
อาณาสำหรับตอนนี้ ทางข้างนอกไม่ว่าจะทางเวทีไปดูแล้ว
เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง
ผู้ชมยังไม่ค่อยมีมีแต่ร้านค้า
สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ
ผู้ชมไม่ค่อยมีมีแต่ร้านค้าอันนี้ก็อนุโมทนานะโยมนะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็มีร้านค้าบ้าง